มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนด่วน ชลประทานแจ้งข่าว ชาวเมืองเชียงใหม่ ตี 1 คืนนี้มวลน้ำก้อนใหญ่จะมาอีก นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์ อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่กล่าวว่า สถานการณ์น้ำปิงณจุด P1 ได้ผ่านช่วงสูงสุดไปแล้ว หรือเฉลี่ย 530.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทรงตัวอยู่และเคลื่อนตัวไปยังท้ายน้ำแล้ว แต่ว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ เพราะว่ามีฝนตกในพื้นที่ตอนบนในช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ลำน้ำแม่แตง น้ำแม่เตาไหและแม่ริมมีปริมาณเพิ่มขึ้น จะมีมวลน้ำก้อนใหญ่กว่าไหลลงมาสมทบในเขตเมืองประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 26 กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งจะมีระดับสูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมก่อนหน้านี้ประมาณ 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จึงขอแจ้งเตือนประชาชนว่าให้เตรียมการระมัดระวัง สาเหตุที่น้ำไหลบ่าลงมามาก แต่ว่าการไหลเข้าท่วมพื้นที่ต่ำกว่าที่คาดการณ์มาจากพนังกั้นน้ำของเทศบาลนครเชียงใหม่ ที่ประกอบไปด้วยคันดิน กระสอบทราย แล้วก็แบรีเออร์ สามารถป้องกันน้ำไม่ให้ทะลักหรือล้นออกมาท่วมบ้านเรือนของประชาชน เพราะว่าสามารถสู้น้ำได้ 4.45 เมตรค่ะ แต่ว่าคืนนี้น่าจะต้องแผ่กระจายล้นออกมา และทำให้น้ำท่วมสูงกว่าคืนที่ผ่านมา จึงขอให้ประชาชนเตรียมการรับมือและอย่าเพิ่งเข้าพื้นที่น้ำท่วมหรือว่ากลับเข้าที่อยู่อาศัย ขณะที่แฟนเพจ Facebook คนล้านนาได้รายงานสถานการณ์น้ำท่วมระบุว่า บ่ายนี้น้ำปิงเพิ่มระดับน้ำไม่แผ่วในเมืองท่วมหนักขึ้นถนนช้างคลาน ถนนเจริญประเทศ จมหนักแล้วบางจุดน้ำสูงครึ่งเมตร สภาพน้ำท่วมถนนช้างคลาน ถนนเจริญประเทศอำเภอเมืองเชียงใหม่ ระดับน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังน้ำปิงเพิ่มระดับสูงขึ้นช่วงบ่ายวันที่ 25 กันยายน 2567 ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ